โครงสร้างขององค์กรสงฆ์ กลุ่มที่สองเกี่ยวกับการศึกษาพระพุทธศาสนากลุ่มที่สามเกี่ยวกับการบริหารจัดการแล้วก็กลุ่มที่สี่เกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา จนถึงเวลาประมาณสามทุ่มก็ปิดการประชุม วัน วันที่หกภาคเช้าก็สรุปการสัมมนาของคืนวันที่ห้าและก็ภาคบ่ายก็นิมนต์พระเถระผู้ใหญ่ มีท่านพระพรหมโมลีท่านพระธรรมโกษาจารย์ และก็พระสงฆ์จากโซนต่างๆที่เดินทางมาได้แสดงความเห็นและก็ฝ่ายฆราวาสก็มีแม่ชีศันสนีย์สถิรสุตมีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและก็มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุบรรณจันทบุตร และก็มีอาจารย์อุดร ดรอุดรจันทวัน ในเวลา